นี่วิธีแปรงฟันที่ถูกสุขลักษณะนะฟันบนให้แปรงลงล่างอย่างนี้นะแปรงลงล่างอย่างนี้นะแปรงลงอย่างนี้ฟันบนนะแปรงลงอย่างนี้ นะถ้าฟันด้านล่างก็ให้แปรงขึ้นอย่างนี้ เนี่ยเพื่อจะเคลียร์เศษอาหารเศษเนื้อที่เราทานไปแล้วมันติดอยู่ในซอกฟันของเราก็จะ ออกมาเศษผักเศษอาหารเศษเนื้อก็แล้วแต่ก็จะออกมาแล้วทำให้ฟันของเราสะอาดนะ
หนูนิด ไม่อยากแปรงฟัน การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง วันนี้ มีคุณพ่อคุณแม่ แต่วันนี้เป็นวันหยุดของคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ไปซื้อของให้หนูนิด อยู่บ้านคนเดียวดูสิคะหนูนิดทำอะไร หนูนิด ดูทีวีไปด้วยแล้วทำไมคะ
วิธีการแปรงฟันนะคะ เด็กรู้ไหมคะ แปรงฟันแปรงยังไง ฟันบนต้องทำไมคะ แปรงลงล่าง ฟันบนต้องแปรงลงล่างถ้าฟันข้างล่างนะคะ ให้แปรงขึ้นบน ฟันล่างต้องแปรงขึ้นข้างบน ถ้าเราแปรงอย่างนี้อย่างเดียวสะอาดไหมคะเนี่ย ไม่สะอาด ถ้าแปรงอย่างนี้อย่างเดียวมันจะมีเศษอาหารติดฟันอ่ะเด็กมาช่วยกันร้องเพลงแปรงฟันนะคะอ่ะฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน แปรงฟันวันละสองหน
ใครอยากฟันขาวอยากฟันสวยก็ต้องแปรงฟัน ใครอยากฟันดำและฟันหล่อก็ต้องแปรงฟัน อยากจะมีลมหายใจหอมยิ้มได้ชื่นบาน มามามาเราแปรงฟันกันเถอะ ฟันผุผุเห็นเป็นรูมันดูไม่ดี ยิ้มมาทีเห็นฟันดำก็ดูไม่สวย แถมมีกลิ่นแปลกแปลกเพื่อนไม่อยากคุยด้วย ไม่ค่อยมีใครอยากใกล้เลย ฟันผุผุเคี้ยวอะไรได้ไม่ค่อยดี แล้วบางทีเคี้ยวไปโดนก็ปวดฟัน แสนจะเจ็บจี๊ดจี๊ดปวดตุบตุบตรงนั้น อุ้ยทรมานจังเลย ใครอยากฟันขาวอยากฟันสวยก็ต้องแปรงฟัน ใครอยากฟันดำและฟันหล่อก็ต้องแปรงฟัน อยากจะมีลมหายใจหอมยิ้มได้ชื่นบานก็มามาเราแปรงฟันกันเถอะ